Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดยนิติพลคลินิก โรงงานผลิตจอ แอล อี ดี Screen Ice แอล อี ดี Garnier Men Charcoal Black Foam วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia
ความหวังของดาวดวงใหม่แห่งวงการบันเทิงที่เราอยากจะฝากไว้กับตำแหน่ง Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์คนต่อไปต้องเป็นอย่างไร ครั้งแรกกับปรากฏการณ์สุดยิ่งใหญ่ในรายการเรียลิตี้โชว์รูปแบบใหม่ของเมืองไทยที่จะเฟ้นหาคนที่ดังที่สุดเพื่อเป็นขวัญใจของมหาชนคนแรกที่จะไม่ใช้การตัดสินเพียงแค่
ผมว่าคนหล่อคนสวยอ่ะมีเยอะแยะ แต่คนที่จะมีพร้อมทั้งหน้าตาความสามารถแล้วก็ออร่าเนี่ยหนึ่งในล้านเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสามารถมีความเป็นตัวของตัวเอง มาโชว์ให้พวกผมดูสิครับ
บริษัทออเคสตราเอ็นเตอร์เทนเมนต์ร่วมกับไทยทีวีสีช่อง สาม เฟ้นหาดาวดวงใหม่ที่จะมาสร้างปรากฏการณ์ความดังไปทั่วประเทศ หากคุณรักที่จะร้อง แสดงรักที่จะดัง นี่คือเวทีวัดออร่าของคุณกับของรางวัลทั้งรายการ รวมมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท และตำแหน่ง Thailand's Most Famous ที่จะทำให้คุณดังไปทั่วประเทศ Commentator นักแสดงที่ดังที่สุดในประเทศจะมาตัดสินคนละรอบและในรอบชิงชนะเลิศกับ commentator ประจำรายการแพม Lalita และก้องปิยะที่จะมาชี้ชะตาว่าใครจะดังหรือใครจะดับ กับพิธีกรคู่หาที่ดังที่สุด ภูมิและเพชรจ้า ตลอดสามเดือนนับจากนี้กับครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่กับการค้นหาขวัญใจประเทศไทยคนต่อไปด้วยความท้าทายใหม่ของวงการ กับรายการ Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โอ้โห
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Nitipon Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
ถูกต้องแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยสำหรับวงการบันเทิงบ้านเรานะครับ กับรายการโทรทัศน์ที่ยิ่งใหญ่อลังการจริง ๆ เราจะเฟ้นหาดวงดาวดวงใหม่
โอ้โห
ในวงการบันเทิงที่จะมาร่วมเป็นครอบครัวของทางไทยทีวีสีช่อง สาม ครับ
รายการเราจะหาคนที่มีออร่ามากที่สุด
มันสามารถที่จะเปลี่ยนดินให้กลายเป็นดาวได้เพียงในค่ำคืนเดียวอ่ะเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับวันนี้
ดีครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเรามี commentator นะครับ เรียกว่าทรงคุณวุฒิมาก
ครับ
แต่ละคนนี่เก่งในแต่ละสาขาของตัวเอง
ถือว่าเป็นกูรูผู้เชี่ยวชาญเลยทีเดียว
ใช่ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
นี่คือโฉมหน้าทั้งสาม commentator มากฝีมือของเมืองไทย เต๋อฉันทวิชช์ธนเสวี นักแสดงระดับซูเปอร์สตาร์รุ่นใหม่ที่ดังที่สุด เจ้าของรางวัลนักแสดงดาวรุ่งของเอเชีย จากเซี่ยงไฮ้ International Film Festival ส องพันสิบเอ็ด ที่ทำรายได้มากที่สุดถึง สามร้อยหกสิบ ล้านบาท จากภาพยนตร์ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น กวนมึนโฮ และ เอ ที เอ็ม เออรักเออเรอ แพม Lalita ตเวทิกุล ยี่สิบ ปีในวงการบันเทิง กับรางวัลการประกวดร้องเพลงอันดับหนึ่งของประเทศ ครูสอนร้องเพลงที่ดังที่สุด สอนดารา ศิลปินในวงการมากมาย และลูกศิษย์ในสื่อออนไลน์มากกว่า หนึ่งแสน คน ผู้ผลิตรายการเรียลิตี้ที่ยิ่งใหญ่อลังการ กับการลงทุนกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ผู้บริหารวิทยาลัยทางด้านดนตรี และศิลปะการแสดง วิทยาลัย Superstar College of Asia ก้องปิยะ เสวตพิกุล นักแสดงชื่อดังมากประสบการณ์ ที่ยืนหยัดอยู่ในวงการบันเทิงไทยมากกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยบทบาททั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกับผลงานกว่า แปดสิบ เรื่อง และยังเป็นเจ้าแม่วงการอีเวนท์ที่ดังที่สุดกับผลงานอีเวนต์ตลอดทั้งปี ร่วมงานกับดารานักแสดงชื่อดังมาแล้ว ทั่วฟ้าเมืองไทย และบัดนี้เขาทั้งสามคนได้พร้อมแล้ว ที่จะมาร่วมพิสูจน์ออร่าของผู้เข้าแข่งขันว่าจะดังหรือจะดับ
โอ้โห สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ โอ้ต้องสวัสดีคุณแพมคุณเต๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณก้องด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
คุณแพม Lalita ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการร้องเพลง คุณเต๋อนี่ก็สุดยอดแห่งนักแสดงครับผม
ล่ะแล้วแล้วพี่ก้องผมนะครับ สุดยอดยังไงครับ ยังไงครับ
คุณก้องปิยะผมนะครับ สุดยอดแห่งความ
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
ครับตอนนี้เนี่ยให้ commentator ของเราประจำที่ได้เลยนะครับ
ขอเชิญครับ ขอเสียงปรบมือให้เหล่า commentator ด้วยครับ
แต่ว่าไฮไลท์ของรายการเรานะครับ มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตู้สแกนครับ อยู่ด้านซ้ายมือของเราด็อกเตอร์ขวัญใจครับ
ผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถสแกนออร่า ความสวย ความหล่อ ส่วนสูง น้ำหนัก สัดส่วน โงเ่เฮง ลายนิ้วมือ บุคลิกนิสัย ความมั่นใจของผู้เข้าแข่งขัน เขาคือด็อกเตอร์ขวัญใจ
โอเคก็ได้ทำความรู้จักกับดรขวัญใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับรายการยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
ครับ
สิ่งที่ต้องยิ่งใหญ่อลังการตามก็คือเรื่องของรางวัลนั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนที่ชนะรายการ Thailand's Most Famous เนี่ยนะครับ คุณจะได้เป็นสมาชิกครอบครัวคนใหม่ล่าสุดของทางช่องสามทันทีฮะ
โอ้โห เรียกว่าเป็นความฝันของเด็กหลายๆคนในประเทศไทย
อยู่ในวงการมาสิบปีแล้วนะครับ ยังใฝ่ฝันอยู่เลยฮะ
ทุกวันนี้เดินได้แค่ใต้ตึกมาลีนนท์เท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ ยังไม่นับญาตินะยังไม่นับญาตินะครับ แต่ว่าซูเปอร์สตาร์ของเราในวันนี้จะได้เป็นอย่างแน่นอนครับ
และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ รางวัลที่จะได้นะครับ มีมูลค่า มากกว่า สิบ ล้านบาท
โอ้โห อย่างแรกครับ คอนโด Latitude A B A C บางนานั่นเองนะครับ
ครับผมแล้วก็ยังได้เรียนปริญญาตรีนะครับ ฟรี สี่ ปี ที่วิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดงนะครับ Superstar College of Asia
นิติพลนะครับ ยังแจกเรียกเป็นทรีทเมนต์นะครับ ให้ไปดูแลรักษาความสวยงาม
สาหร่ายโอโนรินะครับให้คุณทานฟรีตลอด
ฮะ
หนึ่ง ปีเต็มๆ
รางวัลทั้งหมดรวมมูลค่าแล้วตกอยู่กว่า สิบ ล้านบาทด้วยกันครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องให้ฉันทำการสแกนเพื่อค้นหาออร่าในตัวของพวกคุณ และหลังจากที่ฉันสแกนเสร็จสิ้นแล้ว commentator ทั้งสามท่านจะเป็นผู้ชี้ชะตาตัดสินว่าใครจะดังหรือใครจะดับ ซึ่งถ้าสองในสามให้คุณดัง ฉันก็จะยอมเปิดประตูข้างหน้าออก เพื่อให้พวกเธอได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ แต่ถ้าหากสองในสามให้คุณดับ พวกคุณยังมีเวลาอีก สิบห้า วินาที เพื่อแสดงความสามารถเรียกคะแนนจาก commentator เพื่อให้ตัวเองนั้นได้ผ่านเข้ารอบไป และถ้าหากความสามารถนั้นยังไม่โดนใจ ฉันก็จะเปิดประตูข้างหลัง เพื่อส่งพวกคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัย ด้วยรถสุดหรูที่ทางรายการจัดเตรียมไว้เป็นพิเศษโดยเฉพาะ เอออ่าอ่าอ่า
เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับผู้เข้าแข่งขันคนแรกของรายการ
ผมชื่อไอซ์อายุ ยี่สิบสอง ปีครับผม ที่พิเศษก็คือชอบทำอาหาร เมนูอาหารที่ผมภูมิใจนะครับ ก็จะเป็นสเต็กถ้ามีแฟนนะครับ ก็ อยากจะเซอร์ไพรส์แฟน คือเป็นคนที่ชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์อยู่แล้วอะครับ ใช่ก็อยากจะเซอร์ไพรส์โดยการแบบว่า ทำอาหาร ไปให้ที่ทำงาน การทำอาหารก็ต้องทำจากใจอะครับ ต้องทำให้คนที่เราทานเขารู้สึกว่า เอ้ย ถึงไม่อร่อยแต่เขาก็เขาก็พยายามที่จะทำเขาก็ใส่ใจกับมัน เขาก็ใช้เวลาไปกับมันนะครับ แต่ผมทำอร่อยนะ ลองทานไหมครับ
ดูแล้วน้องไอซ์นี่น่าสนใจ
ยังไงครับ
ค่ะ
พี่ว่าเวลาเขายิ้มหรือเวลาเขาพูดเนี่ยเขามีเสน่ห์มากนะ
อืม
ค่ะ
เขามีรอยยิ้มที่หวานจับใจโดนใจพี่มาก
เขา
นี้ถ้าเขาเข้ารอบมาให้เขาทำอาหารให้พี่ก้องทาน
เออเขาทำสเต็กอร่อยเขาบอกเขาทำสเต็กอร่อย
อ๋องั้นให้เขาไปอยู่บ้านพี่เลยดีกว่าครับถ้าอย่างนั้น
ใช่
โอ้ดีเลิศเลยล่ะ
โอ้โห
งั้นให้ดังเลยอะดังดัง
แต่รอยยิ้มก็ดูอบอุ่นดีนะครับ รู้สึกว่ารอยยิ้มดูแบบดูอบอุ่น
ค่ะ
หน้าตาดี
อืม อันนี้ผู้ชายยังบอกว่าหน้าตาดีเลย
ต่างนี้ เออแล้วแล้วคุณแพมมาคิดว่าไง
ครับ
คิดว่าหน้าตาดีค่ะ
น่ะเหมือนกัน
แต่พี่ติดนิดนึงติดตรง
อะไรครับ
บางส่วนของหน้าก็ยังมันยังไม่ลงตัว
ยังไงคะ
ไม่รู้สิเดี๋ยวต้องขอดูตัวจริงมากกว่า
โอ้ใช่ ต้องดูตัวจริงด้วยเนาะ โอเคค่ะ งั้นเราไปให้ด็อกเตอร์ขวัญใจสแกนเขากันค่ะ
ออร่า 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 คุณมีออร่าไหม โอ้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  สูงชะลูดหุ่นดี เป็นผู้ชายขนดกอีกหนึ่งคน คิ้วเข้ม แววตาดูมีเสน่ห์ รอยยิ้มดูใสๆซื่อๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเพย์บอย ถึงจะเป็นเพย์บอย แต่เขาไม่ได้เจ้าชู้ แต่ไม่รู้จะเลือกใคร ทุกวันนี้ที่เปลี่ยนสาวบ่อยเพราะอยากแจกจ่ายความอร่อยให้ทั่วถึง สาวๆคนไหนที่เดินผ่านไปผ่านมา อย่าได้หลงสบตาเจ้าหนุ่มคนนี้นะ หลงทางเสียเวลาหลงสบตาเสียการทรงตัวอย่างแน่นอน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก น้ำหนัก เจ็ดสิบแปด รอบอก สามสิบหก เอว สามสิบสาม สะโพก สามสิบเจ็ดจุดห้า อายุ ยี่สิบสอง ปี ระวังไว้นะ commentator ออด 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 ออด
เอ่อแต่ขอดูตัวจริงก็ได้ งั้นพี่ก้องว่าพี่ก้องให้ดังค่ะ
แต่ยังไงก็ตามถ้าจะตัดสินได้ดีที่สุดต้องเจอตัวจริง เพราะฉะนั้นผมให้ดังครับ
โอเคสองในสามเสียงนะคะ ให้ดังไปแล้ว อย่างนั้นเราไปพบกับไอซ์เลยค่ะ
พี่
ครับ
พี่ยังไม่ชอบทรงผมของไอซ์วันนี้เลย ไอซ์เป็นคนที่ขึ้นกล้องนะ
ขอบคุณครับ
ขึ้นกล้องคือขึ้นกล้องวิดีโอไม่ใช่ขึ้นกล้องปิยะนะคะ
โอ้ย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 
คนละความหมายนะคะ
โอ้
ครับแม่
คนละความหมาย
ปกติคนเจ้าชู้จะเป็นอย่างเงี้ยแหละจริงๆ
จริงเหรอคะ
คือเขาจะรู้ว่ารอยยิ้มเนี่ยคืออาวุธของเขา
เหรอ
ใช่เขาเขาจะยิ้มเนี่ยเห็นไหมเขาจะยิ้มบ่อยมากเอ๊ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วน่ะเห็นไหม
นะ อ๋อ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ มันดูกันอย่างนี้นี่เองเนาะ
ครับ มันดูกันอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าผมเจ้าชู้ผมเลยรู้นะ
เอาเหรอคะ
คือคือผมได้ยินมาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อได้ยินมาคนอื่นบอกใช่ไหมคะ
ครับเขาว่ากันมา
อ๋อมีหน้าเราจะทำให้ผู้หญิงทั่วไปเนี่ยดูแล้วรู้สึกสายตาจริงใจอบอุ่นนะคะ
อืมครับ
ไอ้สายตาประเภทนี้จริงๆแล้วคือเจ้าชู้
น่ากลัวมาก
อาจจะได้สาวๆจะได้จำไว้น่ากลัวนะคะ
ครับอสรพิษครับ
อ๋อ
<laughs>
แล้วไม่คิดจะแก้ข่าวเลยใช่ไหมคะที่เขาว่าเราแบบเป็นเพลย์บอยเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้ต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆดูกันไป
โอ้โห อ่ะงั้นไปฟังเสียงร้องของไอซ์กันเลยค่ะ
ครับผม
เธอไม่ต้องกังวล เธอไม่ต้องเกรงใจ ความรักฉันที่ฝากไว้ ไม่เรื่องง่ายกว่านั้น ฉันเป็นเพียงชายคนหนึ่งที่อยากดูแล ห่วงใยเธอเท่านั้น ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจ ของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด มีสาวๆคนไหนอยากรับผู้ชายคนนี้เข้าไปดูแลบ้างไหมครับ ขอแค่เศษส่วนหนึ่งจากใจของเธอ หากพอจะมีให้ฉัน ขอแค่เพียงยังมีใครที่ห่วงใยกัน ไม่เคยต้องการสิ่งใด ไม่เคยต้องการสิ่งใด ขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยไอซ์ เมื่อไอซ์ร้องเพลงนี้ประโยคแรกที่ขึ้น โอ้โหมันได้ใจพี่ไปเลยค่ะพี่ให้ไอซ์ดังค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสำหรับผมนะครับพี่รู้สึกว่า มันไม่ธรรมชาติ มันเหมือนแบบพี่มานั่งดูสิ่งที่แบบ ที่ที่ที่ซ้อมมา มันเลยพี่ไม่รู้สึกอินกับมันมากเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นขอโทษทีพี่ต้องให้ดับครับ
ในสายตาในแววตาที่ไอซ์ร้องเพลงเมื่อกี้ คือพี่แพมรู้สึกได้ว่าไอซ์เป็นคนที่อบอุ่น เหมือนกับเพลงเพลงนี้ขอเป็นชายคนคนหนึ่ง ที่จะดูแลเธอนะคะทำให้รู้สึกตรงนั้นเนี่ยออกมาจากแววตาได้ พี่แพมให้ดังค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ฝนเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้พิเศษอะไร
ข้อความที่เขาเขียนว่าเราเนี่ยเรารู้สึกยังไงคะ?